สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวกับผมณัฐพงษ์บุญเลี้ยงนะครับวันนี้ผมก็มีข่าวสารแล้วก็เรื่องราวดีๆต่างๆมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับนายวราวุฒิศิลปอาชาครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานในพิธีมอบกายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการจังหวัดร้อยเอ็ดครับเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายอนุชาสะสมทรัพย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายอนุรักษ์จุรีมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดพรรคชาติไทยพัฒนานายอนุกูลปีดแก้วปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดผู้บริหารกระทรวงและกระทรวงสาธารณสุขผู้นำองค์กรด้านคนพิการเข้าร่วมนะครับที่โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ในโอกาสนี้ครับยังมีพิธีรับมอบถุงยังชีพจำนวน สี่ร้อย ชุดจากสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับโดยนางสาวสุกัญญาประจบเหมาะประธานสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ได้ส่งมอบถุงยังชีพนะครับให้กับนายอนุรักษ์จุรีมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดพรรคชาติไทยพัฒนานะครับผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนายกเทศมนตรีและพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ดครับเพื่อนำไปส่งมอบความช่วยเหลือนะครับไปยังกลุ่มเปราะบางที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนต่างๆอีกทั้งยังได้มีการมอบเงินสงเคราะห์ไร้ที่พึ่งนะครับโดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อีกจำนวน เจ็ดสิบสี่ รายนะครับ อีกทั้งนะครับยังกล่าวว่ากระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ส่งมอบกายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการจังหวัดร้อยเอ็ดไม่ว่าจะเป็นรถเข็นนั่งนะครับรถสามล้อชนิดมือโยกและไม้เท้าขาวตามโครงการจัดหากายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นโครงการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อประชาชนชาวไทย โดยเป็นหนึ่งในสิบโครงการของรัฐบาลด้วยนะครับ ซึ่งได้ดำเนินการค้นหาคนพิการที่มีรายได้น้อยนะครับ ประสบความเดือดร้อน เข้าไม่ถึงสิทธิสวัสดิการ ให้ได้รับกายอุปกรณ์ และเครื่องช่วยความพิการตามความต้องการและเหมาะสมนะครับ ต่อสภาพความพิการของแต่ละบุคคล โดยจะทยอยส่งมอบกายอุปกรณ์ให้ครบถ้วน เจ็ดหมื่นสองพัน ชุดนะครับ ภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งส่งผลให้คนพิการนะครับ ซึ่งเป็นพสกนิกรของพระองค์ท่าน สามารถใช้ชีวิตประจำวัน เข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมได้อย่างเท่าเทียมกับบุคคลทั่วไปนะครับ นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองครับ และเพื่อยกระดับคนพิการนะครับ ที่มีศักยภาพให้ได้รับการจ้างงาน สามารถสร้างอาชีพเข้าสู่การทำงาน มีรายได้ที่มั่นคงนะครับ ซึ่งต้องขอความร่วมมือจากทุกหน่วยงาน ดำเนินการจ้างงานคนพิการให้เป็นไปตามกฎหมายกำหนดนะครับ โดยจะตั้งต้นที่การพิจารณาศักยภาพของคนพิการก่อนนะครับ เพื่อนำไปสู่การกำหนดการตำแหน่งงานที่เหมาะสมกับคนพิการโดยจ้างงานคนพิการเพราะความสามารถนะครับ ไม่ใช่จ้างงานเพราะความพิการ ซึ่งจะทำให้คนพิการเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดี และพึ่งตัวเองได้อย่างยั่งยืนนั่นเองครับ ซึ่งกายอุปกรณ์และเครื่องช่วยพิการในครั้งนี้นะครับ ถือเป็นเครื่องมือส่วนหนึ่งที่สามารถทดแทนสิ่งที่คนพิการขาดหาย และทำให้คนพิการที่มีฐานะยากจน สามารถเข้าถึงบริการของรัฐได้อย่างทั่วถึงนะครับจึงนับว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์อย่างยิ่ง ที่ทำให้คนพิการนะครับ สามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวัน เข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมได้อย่างเท่าเทียม และสามารถดำรงชีวิตด้วยตนเองได้อย่างอิสระนะครับ สู่การสังคมที่เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับ ทุกภาคส่วนที่ประสานความร่วมมือเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสมพระเกียรติของพระองค์ท่านนะครับ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ และเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงความจงรักภักดีจากรัฐบาล โดยผลสัมฤทธิ์เนี่ยก็จะไปสู่ประชาชนนะครับ คนพิการที่อยู่ภายใต้พระบารมีของพระองค์ท่านอย่างแท้จริงนั่นเองครับ สำหรับสถานการณ์การจ้างงานคนพิการในปัจจุบันนะครับคุณผู้ฟังจากข้อมูลของกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับคนพิการสังกัดกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ณวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับระบุว่าการจ้างงานคนพิการตามกฎหมายมาตราสามสิบสี่มาตราสามสิบสามและมาตราสามสิบห้ากำหนดให้นายจ้างนะครับหรือเจ้าของสถานประกอบการและหน่วยงานของรัฐรับคนพิการเข้าทำงานนะครับในอัตราหนึ่งร้อยต่อหนึ่งคนนะครับเท่ากับคนปกติหนึ่งคนเนี่ยจะมีคนพิการประมาณหนึ่งคนนะครับและเศษเกินห้าสิบคนก็จะต้องจ้างเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับมีสถานประกอบการห หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบสอง แห่ง จ้างคนพิการทำงานแล้ว หกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คนนะครับ จากทั้งหมด เจ็ดหมื่น คน ที่ต้องการจ้างงานตามกฎหมาย คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดเก้าเจ็ด นะครับ และการจ้างคนพิการในหน่วยงานภาครัฐ ห้าร้อยสามสิบห้า แห่ง มีการจ้างคนพิการทำงานแล้ว ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า คนนะครับ จากทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด คนครับ ที่ต้องจ้างงานตามกฎหมาย คิดเป็นร้อยละเพียง ยี่สิบเก้าจุดศูนย์เก้า นะครับ โดยมีหลายหน่วยงานภาครัฐเลยนะครับ ที่จ้างงานคนพิการครบถ้วนตามกฎหมาย ในส่วนของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ โดยทุกหน่วยงานระดับกรมเนี่ยจะต้องมีการจ้างงานคนพิการครบถ้วนตามกฎหมาย และหลายหน่วยงานมีการจ้างงานคนพิการเกินกว่ากฎหมายกำหนดด้วยนะครับ ต้องขอความร่วมมือทุกสถานประกอบการและหน่วยงานภาครัฐนะครับ จ้างงานคนพิการตามกฎหมายที่กำหนดไว้ เนื่องจากปัจจุบันนะครับกำลังแรงงานของประเทศลดน้อยลงมากนะครับ ซึ่งคนพิการเนี่ยจะสามารถเข้ามาเติมเต็มตลาดแรงงานได้ และเป็นผลิตภาพของสังคมร่วมพัฒนาประเทศได้นั่นเองครับ มาต่อที่ข่าวที่สองนะครับคุณผู้ฟังครับ นายวราวุฒิศิลปอาชาครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เปิดเผยนะครับว่าศูนย์เร่งรัดการจัดสวัสดิภาพของประชาชน กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รายงานถึงการให้ความช่วยเหลือครอบครัวของสิบตรีธีรยุทธ์กระจ่างทองนะครับ กำลังพลชาวบุรีรัมย์ที่เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่พิทักษ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ซึ่งครอบครัวอาศัยอยู่ในกระต๊อบนะครับ ไม่มีน้ำไม่มีไฟฟ้า โดยศูนย์เร่งรัดการจัดการสวัสดิภาพประชาชน และพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ร่วมกับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตาจง จังหวัดบุรีรัมย์ รวมทั้งผู้นำชุมชนนะครับ ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง พร้อมพิจารณาให้ความช่วยเหลือต่างๆ จากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยที่ทราบข้อมูลมาเบื้องต้นนะครับ คุณผู้ฟังว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยมีอายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับ เป็นเสาหลักของครอบครัวที่ส่งเงินมาช่วยเหลือค่าใช้จ่ายของครอบครัวและต่อเติมบ้านนะครับ จนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาถูกสะเก็ดระเบิดเสียชีวิตนะครับ จากเหตุการณ์ปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา บริเวณชายแดนช่องตะเท่า อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ โดยบ้านนี้นะครับ ผู้เสียชีวิตและครอบครัวอาศัยอยู่ร่วมกันทั้งหมด แปด คนเลยนะครับ ได้แก่บิดาครับ อายุ หกสิบหนึ่ง ปีครับ ประกอบอาชีพเกษตรกร มีรายได้เฉลี่ย หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับ ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุครับ สองนะครับมารดานะครับอายุห้าสิบเก้าปีนะครับประกอบอาชีพเกษตรกรเช่นเดียวกันนะครับมีรายได้เฉลี่ย หนึ่งพัน บาทต่อเดือนเหมือนกันนะครับได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เหมือนกับคุณพ่อนะครับส่วนพี่ชายนะครับอายุสามสิบแปดปีครับประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปนะครับมีรายได้เฉลี่ย สามพัน บาทต่อเดือนครับ และพี่สาวนะครับอายุยี่สิบหกปีประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปนะครับรายได้เฉลี่ยประมาณ สามพัน บาทต่อเดือนได้รับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับและมีหลานนะครับซึ่งเป็นบุตรของพี่สาวอีกสามคนนะครับอายุสิบปีอายุเก้าปีและอายุสองปีนะครับซึ่งได้รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กตั้งแต่แรกเกิด ทั้งนี้ครับครอบครัวมีฐานะยากจนนะครับประกอบอาชีพเกษตรกร มีที่นาประมาณสิบสองไร่นะครับแล้วก็รับจ้างทางการเกษตรทั่วไปเลยครับมีรายได้ไม่แน่นอนและมีหนี้สินในระบบ หกหมื่น บาทสำหรับสภาพที่อยู่อาศัยของครอบครัวเนี่ยไม่มั่นคงนะครับเป็นเพียงการปลูกกระต๊อบบนดินทำจากไม้และสังกะสีสภาพเก่ามาปิดไว้นะครับไม่มีการลาดพื้นด้วยปูนภายในเป็นแคร่ไม้ยกสูงนะครับไว้ใช้สำหรับเป็นที่หลับนอนมีเครื่องนอนสภาพเก่าและมีโครงบ้านที่รอการสร้างอยู่บริเวณกลางที่ดินนะครับและห้องนอนสร้างอยู่ด้านหลังที่ดินล้อมรอบด้วยสังกะสีสภาพเก่ายังไม่มีการต่อน้ำหรือไฟฟ้ามาใช้ในครัวเรือนนะครับ โดยกระต๊อบสร้างอยู่ในที่ดินตกทอดของบรรพบุรุษนะครับไม่มีเอกสารสิทธิ์ ทั้งนี้เนี่ยทีมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับได้เร่งให้ความช่วยเหลือในเรื่องของสิทธิสวัสดิการต่างๆแก่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับโดยพิจารณาช่วยเหลือเป็นเงินสงเคราะห์ผู้ประสบภัยปัญหาทางสังคมนะครับมอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นซึ่งได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ ซี เอส อาร์ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าและสนับสนุนงบปรับปรุงสถานที่ที่อยู่อาศัยและสิ่งแวดล้อมนะครับโดยศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบุรีรัมย์สังกัดกิจการผู้สูงอายุครับซึ่งเป็นเงินที่บริจาคโดยบริษัทโรงน้ำตาลบุรีรัมย์นะครับและจากโครงการปรับสภาพแวดล้อมผู้สูงอายุกรมกิจการผู้สูงอายุ นอกจากนี้ครับยังได้ประสานความช่วยเหลือในเรื่องของสิทธิและรวบรวมเอกสารเพื่อขอรับเงินเยียวยาจากกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีแก่ทายาทผู้เสียชีวิตจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากรณีเสียชีวิตและประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในการอำนวยความสะดวกและดูแลด้านความเป็นอยู่ของครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับ ยังไงเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่าจะได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆอย่างเต็มที่นะครับ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะครับคุณผู้ฟังครับ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคมนาคมครับ เปิดเผยถึงโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ ช่วงเตาปูนราชบูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษกสัญญาที่สามนะครับ ช่วงผ่านฟ้าสะพานพุทธ ว่าได้เริ่มเดินเครื่องเจาะหัวอุโมงค์แล้วนะครับ ซึ่งเป็นการเจาะอุโมงค์ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ บริเวณสะพานพระปกเกล้า ซึ่งถือเป็นอุโมงค์ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาแห่งที่สองของประเทศไทยเลยนะครับ จากปัจจุบันครับ มีความคืบหน้าด้านโยธาล่าสุด ห้าสิบเก้าจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเร็วกว่าแผนที่ตั้งเป้าไว้ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับขั้นตอนการจุดเจาะอุโมงค์นะครับ คาดว่าจะเสร็จภายในพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ทั้งนี้ครับในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ จะเปิดให้ประชาชนใช้บริการช่วงเตาปูนหอสมุดแห่งชาติ และทยอยเร่งรัดเปิดให้บริการตลอดสายนะครับ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ทั้งนี้ครับ โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษก มีระยะทางรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสามจุดหกสาม กิโลเมตรนะครับ จำนวน สิบเจ็ด สถานี เป็นโครงสร้างทางวิ่งใต้ดิน สิบสี่จุดยี่สิบเก้า กิโลเมตร และสถานีใต้ดิน สิบ สถานี และโครงสร้างทางวิ่งยกระดับอีก เก้าจุดสามสี่ กิโลเมตร สถานียกระดับ เจ็ด สถานีครับ มีแนวเส้นทางเริ่มต้นจากสถานีเตาปูนครับ ซึ่งเป็นสถานีร่วมกับรถไฟฟ้ามหานคร สายฉลองราชธรรม หรือว่า เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วงครับ และรถไฟฟ้าสายมหานคร สายเฉลิมรัตน์มงคล หรือ เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินนั่นเองครับ และยังกล่าวต่อไปนะครับว่าในช่วงระหว่างการดำเนินการก่อสร้างนั้นครับ ได้เน้นย้ำให้กรมการขนส่งทางรางนะครับ การรถไฟขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง รวมถึงผู้รับจ้างนะครับ ต้องปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัยในการก่อสร้างอย่างเคร่งครัดนะครับ และจัดการจราจรระหว่างการก่อสร้างให้เหมาะสม เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับดำเนินมาตรการรับมือในช่วงฤดูฝนไม่ให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่ก่อสร้างนะครับ ควบคู่กับการดำเนินงานตามมาตรการลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม คุณภาพอากาศ และฝุ่นละอองนะครับ ในระหว่างการก่อสร้างอย่างเคร่งครัดต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดความปลอดภัย และความมั่นใจแก่ประชาชนในทุกๆด้านนะครับ ทั้งนี้ครับ กระทรวงคมนาคมครับ พร้อมที่จะพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะเพื่อพฤติกรรมการเดินทางของประชาชนในทุกด้านอย่างครบวงจร เพื่อลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล ทั้งนี้นะครับในพื้นที่ของกรุงเทพเราและพื้นที่ต่อเนื่องสู่ทุกภูมิภาคเพื่อประสิทธิภาพระบบขนส่งสาธารณะ ในส่วนมาตรการการลดอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าสูงสุดนะครับไม่เกิน ยี่สิบ บาทตลอดสายนะครับเตรียมเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนใช้สิทธิ์ผ่านแอปทางรัฐในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นะครับตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนหนึ่งนาทีเป็นต้นไปและจะเริ่มมาตรการรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ โดยภายหลังเริ่มนโยบายดังกล่าวนะครับคาดว่าจะมีประชาชนใช้บริการเพิ่มขึ้นมากกว่า สองแสนห้าหมื่น คนต่อวันนะครับจากเดิมที่มีการใช้บริการอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนต่อวันนั่นเองครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับสำหรับการที่เราจะมีระบบขนส่งสาธารณะที่เข้าถึงในทุกจุดของกรุงเทพมหานครเรานั่นเองครับ มาต่อกันที่ข่าวที่สี่นะครับนายนฤทธิ์ เทิดสถิรศักดิ์ครับเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศสำหรับอุตสาหกรรมเป้าหมายซึ่งมีนายพิชัยชุณหวชิระครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานได้เห็นชอบแก้ไขพระราชบัญญัติการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศสำหรับอุตสาหกรรมเป้าหมายพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่อยู่ภายใต้ บี โอ ไอ นะครับเพื่อเพิ่มเครื่องมือประสิทธิภาพประโยชน์ทุกรูปแบบเครดิตภาษีครับซึ่งจะทำให้ประเทศไทยสามารถแข่งขันกับประเทศต่างๆในการดึงดูดนักลงทุนเป้าหมายภายใต้กติกาภาษีใหม่ของโลกอีกทั้งนะครับจะช่วยกระตุ้นให้เกิดการลงทุนอย่างต่อเนื่องในการพัฒนาเทคโนโลยีและบุคลากรทักษะสูง โดยให้นำเสนอกับคณะรัฐมนตรีนะครับและรัฐสภาเพื่อพิจารณาเป็นเรื่องเร่งด่วนต่อไปครับ สำหรับปัจจุบันนะครับองค์การเพื่อการร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาหรือ โอ อี ซี ดี นะครับได้กำหนดกลไกจัดเก็บภาษีขั้นต่ำจากบริษัทข้ามชาติที่มีรายได้ของทั้งเครือตั้งแต่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านยูโรต่อปีขึ้นไปนะครับหรือประมาณ สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทซึ่งเดิมอาจจะได้รับสิทธิ์จากประเทศต่างๆทำให้อัตราภาษีที่แท้จริงเนี่ยต่ำกว่าร้อยละสิบห้าโดย โอ อี ซี ดี เนี่ยได้กำหนดให้ประเทศที่รองรับการลงทุนหรือประเทศที่บริษัทแม่ตั้งอยู่สามารถจัดเก็บภาษีส่วนเพิ่มได้นะครับเพื่อให้ครบตามเกณฑ์ภาษีขั้นต่ำร้อยละสิบห้าทำให้ประเทศต่างๆต้องทยอยออกกฎหมายเพื่อเก็บภาษีเพิ่มให้กับบริษัทบริษัทข้ามชาตินะครับที่มีสาขาอยู่ในประเทศของตนรวมถึงประเทศไทยเราด้วยนะครับที่กระทรวงการคลังครับได้ออกพระราชกำหนดภาษีส่วนเพิ่มพ.ศ. สองพันห้าร้ หกสิบเจ็ด มีผลบังคับใช้แล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา โดยปัจจุบันนะครับ มีบริษัทข้ามชาติที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุน และเข้าข่ายตามกฎหมายดังกล่าวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รายนะครับ รวมทั้งบริษัทใหญ่ของไทยประมาณ หนึ่งร้อย ราย ในขณะเดียวกันนะครับ ประเทศต่างๆ ก็เริ่มทยอยออกมาตรการบรรเทาผลกระทบของ Global Minimum Tax ในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะครับ ในส่วนของเครดิตภาษีนะครับ หรือ คิว อาร์ ที ซี เป็นการอนุญาตให้นำเงินลงทุน และค่าใช้จ่ายสำคัญนะครับ ที่ช่วยเพิ่มขีดความสามารถของประเทศ เช่น การวิจัยและพัฒนา การสร้างนวัตกรรม การพัฒนาบุคลากรทักษะสูง การยกระดับมาตรฐาน การลงทุนด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ระบบอัตโนมัติ และความยั่งยืน ไปใช้คำนวณเป็นเครดิต ซึ่งเครดิตดังกล่าวนะครับ สามารถนำไปใช้ชำระภาษีต่างๆแทนเงินสดได้นะครับ เช่น ภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับ ภาษีส่วนเพิ่ม หรือภาษีอากรอื่นๆ ตามที่กระทรวงการคลังกำหนด และหากผู้ได้รับการส่งเสริมใช้เครดิตภาษีนั้นแล้ว แต่ยังมีคงเหลือเนี่ย สามารถขอคืนเป็นเงินสดได้ภายใน สี่ ปีนะครับ ตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการกำหนด ซึ่งเครดิตภาษีจะช่วยบรรเทาผลกระทบจากการจัดเก็บภาษีส่วนเพิ่ม เพิ่มสภาพคล่องให้กับธุรกิจได้ทันที และยังช่วยสนับสนุนให้มีการลงทุนเพื่อยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันได้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ครับคุณผู้ฟังครับคือข่าวสารและก็เรื่องราวดีๆนะครับที่ผมและทีมงานได้นำมาฝากกันในวันนี้กับรายการเปิดคลื่นคุยข่าวนะครับ และหากคุณผู้ฟังต้องการฟังรายการย้อนหลังนะครับ สามารถรับฟังได้ที่ YouTube ของกองบัญชาการกองทัพไทย สำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ